นี้นะคะนักวิ่ง วี ไอ พี นะคะและทางหนึ่งจุดสามกิโลเมตรนะคะได้ ปล่อยตัวออกมาวิ่งแล้วนะคะสำหรับโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ท่านท้องถิ่นจังหวัดลำปาง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ของส่วนท้องถิ่นทุกท่านท่านสื่อมวลชน และ พี่น้องประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติ เพื่อเป็นการสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสืบสานพระราชกรณียกิจด้านการศึกษา เพื่อนำเงินรายได้จากค่าสมัครเข้ามูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือเด็กเยาวชนและประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สองจุดแปด <laughs> เราเราเพิ่มให้อีกอีกนิดหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดสาม กิโลเมตรครับ
ประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะสำหรับนักวิ่งนะคะทาง วันนี้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะคะสำหรับนักวิ่งของจังหวัดลำปางของเราค่ะพี่หนึ่ง ต้องบอกว่าสถิตินักวิ่ง